ผักที่ปลอดสารพิษจริงๆเนี่ยมันต้องผลิตด้วยใจแล้วมีมาตรฐานในการผลิตเราถึงจะทำผักที่ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ มูลค่าของผักที่เราจะต้องทำปริมาณมากๆซึ่งราคาต่ำเนี่ย สู้เราหันกลับมาทำน้อยๆมีคุณภาพแล้วราคาสูงดีกว่าครับ เราได้มาอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเกิดความรักความสามัคคีกันแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับเรามีเศรษฐกิจในชุมชนที่ดีขึ้นนะครับสมาชิกมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นจะยั่งยืนต่อไปนะครับทำได้ ไปจนรุ่นรุ่นหลานนะครับ ครับผมนายสะอาดสอนศิลป์นะครับเป็นที่ปรึกษาของสหกรณ์การเกษตรเขตปฏิรูปที่ดินตะแบกงามร่วมใจพัฒนาจำกัดนะครับ สหกรณ์ของเราเริ่มก่อตั้งมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับมีสมาชิกทั้งหมด เก้าสิบแปด รายนะครับมีพื้นที่ทำการเกษตร สามร้อยสิบห้า ไร่นะครับที่อยู่เป็นสมาชิกของสหกรณ์เรานะครับเราเป็นสมาชิกเริ่มแรกตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสหกรณ์ครับเป็นคน เริ่มก่อตั้งกันมีสมาชิกเริ่มก่อตั้ง สามสิบ รายสหกรณ์ของเรารวบรวมผลผลิตผักปลอดสารพิษและก็นำผักมาเพื่อตัดแต่งให้ได้คุณภาพนะครับแล้วก็บรรจุในถุงนะครับแล้วก็ขายส่งในราคาแพ็คละเจ็ดบาทนะครับแล้วก็ขายปลีกในราคาแพ็คละสิบบาทนะครับ ตามวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ของเราที่มีวิสัยทัศน์ไว้ว่าจะเป็นผู้นำ ในด้านตลาดผักปลอดสารพิษนะครับแล้วก็พัฒนาธุรกิจร้านค้าแล้วก็จัดหาเพื่อชุมชนนะครับโดยที่ว่าที่หันมาทำผักปลอดสารพิษเพราะว่าผักทั่วไปเนี่ยราคามัน อยู่แค่เจ็ดบาทถึงสิบบาทนะครับแต่พอเรา ลองหันมาทำผักปลอดสารพิษนะครับเราบรรจุแพ็คเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะอยู่ได้กิโลละสามสิบบาทถึงห้าสิบบาทนะครับซึ่งราคามูลค่าของราคาผักเนี่ยมันต่างกันแล้วมูลค่าของผักที่เราจะต้องทำปริมาณมากๆซึ่งราคาต่ำเนี่ย สู้เราหันกลับมาทำน้อยๆมีคุณภาพแล้วราคาสูงดีกว่าครับ ตะแบกงามทำผักปลอดสารพิษมาทั้งหมด ห้าหก ปีเข้าปีนี้เข้าปีที่หกนะครับผลตอบรับของสมาชิกก็ดีเรามีลูกค้าประจำนะครับมีการสั่งล่วงหน้านะครับมีการออเดอร์ล่วงหน้านะครับ โดยที่ว่าผักของเราเนี่ยเขาติดในเรื่องรสชาตินะครับเราควบคุมเรื่องอายุการตัดผักนะครับว่าผักช่วงอายุเท่านี้จะมีรสชาติหวานกรอบนะครับไม่เกินอายุของมันนะครับมันก็เลยเป็นทำให้ลูกค้าติดใจผู้ผู้บริโภคเนี่ยติดใจแล้วสามารถเข้าถึงได้มาดูกระบวนการผลิตของเราได้ที่แปลงเลยนะครับ ตลาดที่เราส่งถ้าเป็นกรุงเทพเลยก็จะเป็นตลาดไทยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะเป็นตลาดพิษณุโลกนะครับ เป็นตลาดบ้านบ้านแขกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้ากำแพงเพชรก็ตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรนะครับ ที่ผักของ ตะแบกงามออกไปนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ออกจากสหกรณ์การเกษตรจะเป็นผักที่ มีการคัดและบรรจุภัณฑ์นะครับ จะขายที่ตลาดนัดเกษตรกรนะครับ วันศุกร์กับวันอาทิตย์ แล้วก็ จะเริ่มขายในตลาดประชารัฐที่หน้าอำเภอเก่า วันพุธกับวันอังคารนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ ผักมันมีทั่วไปนะครับ ผัก แต่ผักที่ปลอดสารพิษจริงๆเนี่ยมันต้องผลิตด้วยใจแล้วมีมาตรฐานในการผลิต แล้วต้องมีวิธีการเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการนะครับ เราถึงจะทำผักที่ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ส่วนงบประมาณที่ได้รับสนับสนุนมาในเรื่องปัจจัยการผลิตนะครับ ต่างๆก็เราได้รถห้องเย็นมานะครับ ใน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ในการขนส่งผักส่งกับทางห้างนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันเกิดปัญหา เราใช้รถคอกส่งนะครับ มันอยู่ตากแดดทำให้ผลผลิตเนี่ยเราเสื่อมสภาพง่ายนะครับ แล้วเราได้รับสนับสนุนรถปั่นดินตัวน้อยเป็นรถอเนกประสงค์เพื่อใช้ ในแปลงผักเพื่อลดการใช้สารเคมีนะครับ ในการใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็พัฒนาโรงคัดบรรจุนะครับ เพื่อให้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับ เพื่อว่าพัฒนาโรงคัดของเราเพื่อที่ผักของเราจะมีโรงคัด ที่ตัดแต่งผลผลิตแล้วนำส่งให้กับทางห้างที่เราส่งได้ครับ
ชื่อมาลัยโยชนะค่ะ เป็นสมาชิกตั้งแต่ห้าเก้า ครั้งแรกทำนาอย่างเดียว ทีนี้มาเข้าเข้าสหกรณ์ก็ทำผักเพิ่ม ก็ดีขึ้นพอมีรายได้เสริมขึ้นมา จากที่ทำนา มันจะเป็นได้แบบรายเดือน นานี่สี่เดือนถึงจะได้ครั้ง พอทำผักเราก็จะรายได้เราก็จะเข้ามาทุกเดือนทุกเดือน มารวมกลุ่มก็จะได้เพิ่มไปอีก ดีกว่ารถที่ตลาดมารับ ตลาดเขาจะมารับถ้าเป็นผักชีตลาดก็จะมารับสิบบาทสิบสองบาท สหกรณ์จะรับสิบห้าบาท ก็มาอบรมที่สหกรณ์เลยว่าใครจะปลูกก่อนปลูกหลังนัดกันนัดวัน ว่าใครจะปลูกอะไร ถ้าใครทำผักก็ จะมีเงิน มาแบบลงทุนให้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะปุ๋ยเราก็มาเอาก่อนได้เพราะเรามีทำปุ๋ยกันอยู่แล้ว พอตัดผักเสร็จปุ๊บค่อยหักออกมาแบบยังไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเงี้ย ก็ดีเราไม่ต้องไปหาทุนตรงไหน เพราะสหกรณ์เขามีทุนให้ก่อนปุ๋ยอะไรเราก็มาเอาก่อนได้สหกรณ์เรานี่ที่ถ้าทำผักเขาจะไม่คิดดอกเบี้ย เออถ้าเรากู้ข้างนอกก็สี่บาทต่อเดือน ก็ดีค่ะกรรมการดูแล แบบเหมือนลูกน้องอะนะลูกน้องกับหัวหน้าอะไรเงี้ย เขาก็แนะนำดี มีอะไรก็โทรหา ก็ประทับใจว่าดูแลกันดีค่ะ
ความประทับใจ ที่ทำอยู่กันอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นตั้งแต่ผู้นำคนที่เริ่มแรกก่อตั้งสหกรณ์นะครับแล้วก็ เราได้มาอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเกิดความรักความสามัคคีกันแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับทำให้พัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนของเราเนี่ยเรามีเศรษฐกิจในชุมชนที่ดีขึ้นนะครับสมาชิกมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็พอรายได้ของสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเนี่ยช่องทางการตลาดในการขยายตลาดและความยั่งยืนในการผลิตผัก ซึ่งเป็นอาชีพหลักของสมาชิกที่นี่ก็จะยั่งยืนต่อไปนะครับทำได้ไปจนรุ่นรุ่นหลานนะครับ โครงการที่แผนที่จะทำต่อไปนะครับก็คือว่า เราจะเพิ่ม เพิ่มจุดขาย จุดขายก็คือว่าเรื่องรถเล่และก็ผลิตภัณฑ์โดยที่ว่าอย่างผู้บริโภคเนี่ยทานผักแล้วก็อยากมีน้ำพริกนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำบรรจุภัณฑ์น้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกวางขายที่ตลาดเกษตรกรก่อนนะครับแล้วก็จะมีการขายทางออนไลน์นะครับเพื่อเพิ่ม เพิ่มงานเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ ให้กับทางสหกรณ์ด้วยครับตอนนี้เรากำลังจะทำจุดกระจายสินค้าอยู่ในเมืองกำแพงเพชรนะครับโดยที่ว่าตอนนี้เรารับสมัครคนที่ว่างงานนะครับเพียงให้มีมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคันเราจะทำตะกร้าให้นะครับโดยที่จะเป็นรถเล่นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์เล่ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเพื่อกระจายผักปลอดสารพิษให้ถึงมือผู้บริโภคเลยนะครับแล้วก็จะมีสร้างเพจที่ว่าผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ว่าวันนี้เรามีผัก อะไรที่ออกจำหน่ายบ้างนะครับในช่วงเวลานี้สามารถซื้อขายทางออนไลน์ได้เลยนะครับเราจะมีพนักงานวิ่งไปส่งที่หน้าบ้านนะครับคนที่สนใจก็เข้ามาติดต่อได้ที่แปลงที่สหกรณ์ ของเรานะครับแล้วก็หรือโทร มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เก้า สี่ ก็ได้ครับ